อยู่ในงานน่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาปิดเบรกขอบพระคุณทุกท่านแกลนวันนี้เป็นที่เรียบร้อยปิดเบรกเรียบร้อยขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงไปพบเจอกันกับเพลงนี้ นี่แหละค่ะ
ห่มสแบงแท่งใจ
เพลงนี้ เชิญค่ะ
ใต้ต้นสะแบงพระถังโป่งแรงดังวอนใจหำฮี หำหอนคิดถึงบังอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจะอากไปแล้วจากอีสานบ้านไพรไปอยู่เมืองศรีวิไลเยอรมนีหลายปีบ่มา
ใต้ต้นสะแบงคิดฮอดยามแลงยังอ่อนซอนใจน้องนี้ หำหอนคิดถึงคำวอนวาจาของอาย กลับคืนมาหา ในวันที่สายเกินไป อายคงหนีไปมีฮักใหม่ เห็นใจคนรอบ้างบ่น้ออาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับผม